กราบขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ครับ นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการต้อนรับ ในการทำบุญใส่บาตรณบ้านเพชรบำเพ็ญแห่งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ วางมือลงจ้ะ อาจารย์ขอเสียงวอลลุ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะ ครับก็ขอโอกาส คณะสงฆ์ ขออนุโมทนากับ คุณแม่ดอกเตอร์ชีทัศพรวชิรบำเพ็ญพร้อมคณะ ญาติโยม ทุกท่านทุกคน ก็วางมือลงนะ ก็ใช้เวลาสักพอสมควรแต่คงไม่นานหรอก คณะสงฆ์ได้ออกเดินทางจากอุทยานธรรมดงยาง ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะ ก็เดินทางมาถึงช่วงก่อนจะสว่างพอดี ก็ได้พักผ่อนนะ จนเช้า ก็จะได้ทำพิธีในการ ถวายภัตตาหารแล้วก็จะได้ออกรับบิณฑบาต ซึ่งวันนี้ก็คงจะได้พักอยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะและพรุ่งนี้เช้า ก็จะเดินทางในช่วงเช้าแต่เช้าตามกำหนดการ การเดินทางของคณะสงฆ์เนี่ย ถือว่าเป็น เป็นโอกาส ทั้งผู้เดินทาง และการสถานที่แต่ละที่ เป็นโอกาส พระคุณเจ้าก็ ถือว่าได้ ให้โอกาสตนเอง การให้โอกาสตนเองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ในชีวิตของพวกเราเนี่ย ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่เราได้มาพบพุทธศาสนา ที่เราได้เข้ามาสู่การศึกษาเข้ามาสู่การปฏิบัติ อันนี้ก็เพราะว่าเราได้ให้โอกาสตนเองก่อน ตั้งแต่เบื้องต้น ที่เรียกว่าบุญเก่า คือถ้าเราไม่ได้มีบุญเก่า ไม่ได้มีเหตุมีปัจจัย ในการสะสมสิ่งเหล่านี้หรือว่าสร้างสิ่งเหล่านี้มา เราก็จะไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็อาจจะไม่ได้พบพุทธศาสนา เราอาจจะไม่ได้เข้ามาสู่การศึกษาเข้ามาสู่การปฏิบัติ คือบางคน ไม่มีบุญพอ ไม่สามารถที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้ที่เราเห็นอยู่ในโลกนี้ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็น สัพพะสัตว์เดรัจฉานทุกชีวิต มองไปถึงวัฏสงสาร ในภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก หรือแม้แต่เหล่าเทวดา แม้แต่พรหม ซึ่งก็มีบุญของตนเองมีกรรมของตนเอง เมื่อได้เกิดมาแล้ว บุญนั้นก็พาไป กรรมนั้นก็พาเป็น บางท่านต้องทำความเข้าใจนิดนึง คือบุญนั้นพาไป เราทำบาปไว้บาปก็พาไป สู่ภพสู่ภูมิ ทำบุญไว้บุญก็พาไป สู่ภพสู่ภูมิ คือมีทั้งดีมีทั้งไม่ดี สองกรรมพาเป็น ไปกับเป็นเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันไง คือบางคนก็ไปดี บางคนไปไม่ดี แต่ว่าเป็น คือบางคนไปไม่ดี เบื้องต้น แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบดีก็มี บางคนไปดี แต่ว่าเป็นไม่ดีก็มี บางคนไปไม่ดี แต่ว่าเป็นดีก็มี คือชีวิตเรานี่ได้รับผลแห่งกรรม กรรมในอดีต ที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้ หน้าตาผิวพรรณฐานะ อันนี้คือ เป็นเพราะกรรม แล้วชีวิตเราก็ เป็นอะไรที่เราเป็น ในการที่เราจะ ได้รับผล บางคนก็ มาสร้างเอา มาทำเอาใหม่ ทำกรรม กรรมก็เลยพาเป็น จากชั่วกลายเป็นดี จากที่ไม่มีธรรมะ ก็มีธรรมะ จากที่ไม่สำเร็จก็สำเร็จ เพราะว่ากรรม ปัจจุบันเขามีความเข้าอกเข้าใจมาสร้างมาทำ กรรมปัจจุบันก็ให้ผล ให้เขาได้รับผลให้เขาได้รับความสำเร็จ บุญเก่า บาปเก่าพาไป แต่ว่าบุญใหม่ หรือว่า บาปใหม่ ที่เกิดจากกรรมเนี่ยพาเป็น พระเจ้าให้เราละอดีต คือยอมรับอดีตที่ผ่านมาเพราะเราไปแก้ไขไม่ได้ เราจะเกิดมาแล้วเราไปไหนในภพในภูมิ หรือว่าแม้แต่เราเป็นอะไร เราก็ยอมรับ แต่เราจะไม่ยอมแพ้ ในการที่จะ สร้างกรรมที่เป็นกุศล ละกรรมที่เป็นอกุศล สร้างสติสร้างปัญญา ที่จะนำพาเราเนี่ยให้เกิดความเจริญ ในการเกิดใหม่ ในการที่จะไปสู่ภพภูมิใหม่ อันนี้คือกรรมพาเป็น ทำดีดี ทำชั่วชั่ว ทำดีได้ดี แต่ต้องเข้าใจว่าบางครั้งดีมันไม่ถึง ดีมันยังไม่พร้อม มันอาจจะไม่ได้ดังใจ ทำชั่ว อาจจะยังไม่ได้รับผลชั่ว เพราะว่าบุญเก่ายังมี หรือว่าบาปมันยังไม่ถึง พอถึงเวลาทีนี้ มันก็จะให้ผล ในการที่เราจะต้องรับ ผลแห่งกรรมผลแห่งบาปหรือว่าผลแห่งบุญ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ ถือว่าเรานี่ให้โอกาสตนเองนะตั้งแต่อดีต เพราะเราได้สร้างบุญมาเพราะเราได้ศึกษาธรรมมา เป็นเหตุ เป็นปัจจัย เราจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ยก็ต่างกันอีกเลย เพราะว่าบุญเราทำมาไม่เหมือนกัน บางคนก็เกิดมาดีเกิดมาไม่ดี บางคนเกิดมาแล้วดี แต่ว่า ไม่ได้ให้โอกาสตนเอง ในการศึกษาธรรมในการเข้ามาสู่ พุทธศาสนา แม้แต่บางคนเกิดมามีชื่อ ว่าเรานับถือพุทธศาสนาแต่เรากลับไม่ได้ศึกษา คือไม่ได้ทำความเข้าใจ ว่าพุทธศาสนานี้ดีอย่างไรมีคุณค่าอย่างไร ที่เขาพูดกันบ่อยๆว่านับถือแต่ในบัตรประชาชน ขอให้รู้ว่ามีศาสนา พ่อแม่พานับถือก็นับถือ อันนี้ก็ถือว่าบุญยังไม่ครบ มีบุญได้เกิดมามีบุญได้พบพุทธศาสนาแต่ไม่ศึกษา แต่พวกเรานี่ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา แล้วเราก็ยังได้ศึกษาถึง อันนี้เป็นความโชคดีอีกระดับหนึ่งเพราะอะไร เพราะเราได้ให้โอกาสตนเอง ทุกอย่างถ้าเราไม่ให้โอกาสตนเองเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้น ความสำเร็จก็ดีความเจริญก็ดี ทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี พระคุณเจ้าก็ดีโยมก็ดี อันนี้จำใส่ใจเราเลยว่าทุกอย่าง เราต้องให้โอกาสตนเอง จะมีคนให้โอกาสเราขนาดไหน เหมือนกับมีคนรักเรามากมาย แต่ถ้าเราไม่ให้โอกาสตนเองไม่รักตนเอง ความสำเร็จความเจริญ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลย เหมือนคนเอาอาหารดีๆมาให้เรากิน หรือว่ามาป้อนใส่ปาก แต่เราไม่อ้าปากเราไม่กิน เราก็จะไม่ได้รับอาหารนั้น อาหารนั้นก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเรา ชีวิตของพวกเราก็เหมือนกัน จะมีคนรักเราจะมีคน เมตตาเราจะมีคนช่วยเหลือเราแต่ถ้าเราไม่ช่วยตนเอง ถ้าเราไม่รับผิดชอบตนเอง ชีวิตเราก็ไม่สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ได้หรือว่านำไปสู่ความสำเร็จได้ อาตมากำลังออกแบบ สโลแกนใส่เสื้อสกรีนอยู่อันนี้พูด ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นธรรมะด้วย สองคำ สอง สองบทก็ได้ จะว่าสองคำก็ไม่ใช่ หนึ่ง พึ่งตน สองพึ่งธรรม ชีวิตเราเนี่ยต้องพึ่งตนเองนะ เราอย่าคิดว่าคนอื่นจะช่วยเราได้ตลอดอย่าคิดว่าคนอื่นจะรักเราตลอด อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะคอยดูแลรับผิดชอบช่วยเหลือ หรือว่าอยู่กับเราตลอดชีวิต ถ้าเราไม่พึ่งตนเอง หรือว่าไม่สามารถรับผิดชอบตนเองได้ ถือว่าเราเนี่ยยังอยู่ในความไม่ประมาท จะร่ำรวยก็ดี จะมีคนที่แบบคิดว่าอยู่ด้วยกันแบบ มานานก็ดี แต่วันหนึ่งมันไม่เที่ยง จะรักกันก็ไม่เที่ยง จะมีความสำคัญต่อกันก็ไม่เที่ยง ถึงแม้ว่า จะยังอยู่ชีวิตเราก็มีทุกข์ ที่เราจะต้องเข้าใจ ว่าในความทุกข์อาจจะบีบคั้นทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ ฉะนั้นชีวิตเรานี่จะต้องให้คำตอบกับตนเอง เป็นคำตอบที่สำคัญคือ เราจะต้องพึ่งตนเองให้ได้ อันนี้หนึ่ง สองที่นี่ พึ่งธรรม เราจะมีอะไรที่คิดว่าดีที่สุด มากที่สุดแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าไม่มีธรรม คือไม่มีความเข้าใจ จะมีความร่ำรวย จะมีเกียรติมียศ จะมีคนรัก จะมีใครอะไรยังไงทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ หรือว่าไม่มีธรรมะ ที่จะเข้าใจในความจริง ธรรมะนี่ต้องเริ่มต้นที่ความจริงนะ คือถ้าเราสามารถเข้าใจความจริงยอมรับความจริงได้ อันนี้คือเป็นเบื้องต้น ที่จะนำเราไปสู่ความ เจริญหรือว่าความสำเร็จ หรือว่านำเราไปสู่ความพ้นทุกข์เพราะเราเข้าใจ ฉะนั้นชีวิตของพวกเราเนี่ย เราจะมีอะไรเราจะเป็นอะไรยังไงทุกอย่าง เราจึงต้องมีธรรมการที่เราจะต้องเอาธรรมะมาเป็นที่พึ่งเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่มีธรรมะเป็นที่พึ่ง เราจะมีเราจะรวยเราจะมีเกียรติมียศ เราจะมีอำนาจ จะมีคนแบบเป็นบริวาร อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นโทษ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นบาป สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นภาระ ทำให้เราต้องเหนื่อยทำให้เราต้องเสียเวลา สิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราหลงทำให้เรายึดมั่นถือมั่นได้ ฉะนั้นเราจึงต้องมีธรรมะเป็นที่พึ่งที่จะบริหารจัดการ ไม่ให้เป็นโทษ และให้เป็นประโยชน์ และให้เราสามารถปล่อยวางได้ในที่สุด ฉะนั้นชีวิตของพวกเรา มองมาที่ตนเอง หนึ่ง พึ่งตนได้หรือยัง สอง มีธรรมะที่จะเอามาเป็นที่พึ่งได้หรือยัง ถ้าเราสามารถ พึ่งตนได้พึ่งธรรมะได้ อาตมาว่าชีวิตของพวกเรา ก็จะได้คุณค่าได้ประโยชน์และปลอดภัย ในชีวิตในการเกิดมาของพวกเรา ไม่มากก็น้อย ฉะนั้นพระคุณเจ้าพวกเราทั้งหลายได้ให้โอกาสตนเองแล้วนะ ได้บวชมาได้ ปฏิบัติได้ศึกษา อันนี้คือความโชคดี แต่ว่าในการให้โอกาสตนเองแล้ว การที่เราจะได้การที่เราจะสำเร็จการที่เราจะเจริญมันไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเราศึกษาแล้ว เราจึงต้องอะไร เราจึงต้องปฏิบัติ เข้าไปสู่การฝึกฝนซึ่งเราต้องอดทน ซึ่งเราต้องรอ ในการที่จะให้เกิดความเข้าอกเข้าใจ เราต้องแลกต้องยอม ในการที่จะเสียบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีกว่า ที่เราจะต้อง อดทนที่เราต้องรอต้องเลือกอะไรที่ดีที่สุด ให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ฉะนั้นชีวิตเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โชคดีแล้ว ร่างกายสมบูรณ์โชคดีแล้ว ได้พบพุทธศาสนาก็โชคดีแล้วเราก็ยังได้ศึกษา แล้วเราก็ยังได้ปฏิบัติเหลือแต่ว่า เราจะต้องอดทน ตั้งใจ ฝึกฝน อย่ายอมแพ้ให้ยิ่งขึ้น เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ที่สุด คือความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน โยมก็ได้โอกาสนะ นี่ยิ่งอาตมาก็ ก็มีความรู้สึกแบบ เป็นหนี้คุณแม่ พูดตรงๆเป็นหนี้คุณแม่ยังไง เพราะคุณแม่ไปอยู่ด้วย ไปดูแลไปอุปถาก ทั้งเมืองไทยทั้งอินเดีย ทั้งธุดงค์ แล้วไม่ได้เฉพาะคุณแม่ด้วยจะเรียกว่า ทั้งครอบครัว ทั้งลูกทั้งหลานทั้งบริวารลูกศิษย์ลูกหา ดูแล อาตมา ในความเป็นพระ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออะไรต้องมีความตอกย้ำสำนึก ในความเป็นพระ และว่าในคุณของความดีการที่ญาติโยมให้การอุปการะ ซึ่งอะไรที่เราสามารถตอบแทนได้ ด้วยบุญคือความดี ตอบแทนได้ด้วยธรรม คือธรรมะคือสติปัญญา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้อาตมาก็เลยถือโอกาส จะเรียกว่า ซึ่งไม่รู้ว่าจะจะสมควรไหม จะว่ามา ตอบแทนที่คุณแม่ได้ดูแลอุปถัมภ์ในส่วนการประพฤติการปฏิบัติก็ดีแต่ว่าที่ว่าจะสมควรไหมพอมาที่นี่ คุณแม่ก็ดูแลแบบ เหมือนเดิม ต้อนรับดูแลอะไรๆทุกอย่าง เป็นปกติอีกแล้วจะไปเดินธุดงค์อีก อันนี้ก็เอาส่วนที่เราสามารถทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันได้ เพราะว่าบุญ คือสิ่งที่เราจะต้องให้โอกาสตนเอง ธรรมคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปสู่การศึกษาการปฏิบัติ พระคุณเจ้าก็ให้โอกาสตนเอง ญาติโยมทั้งหลายก็ให้โอกาสตนเองนะ เมื่อเราต่างคนต่างให้โอกาสตนเองวันนี้เราจึงได้พบกันที่นี่ ได้สร้างบุญสร้างบารมี ได้ศึกษาธรรมได้ปฏิบัติธรรม แล้วเราก็จะได้สร้างเหตุใหม่ที่มีคุณค่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องที่จะนำไป ให้เราได้เป็นไป ในสิ่งที่ดีกว่าเดิมหรือว่ามีคุณค่ายิ่งกว่าเดิมแต่เราต้องอดทนแต่เราต้องรักษา ถ้าเราไม่อดทนเราไม่รักษาวันนี้ดีก็จะได้ดีแค่นี้ หรือว่าวันหน้าเราอาจจะเสื่อมได้ เราต้องรักษาและก็ต่อยอดให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ ตลอดทางญาติโยม โดยเฉพาะคุณแม่ด็อกเตอร์แม่ชีทัศพรวชิรบำเพ็ญพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ ญาติโยมนะที่ได้ทราบข่าวก็ดี ได้มาร่วม ได้มาประพฤติมาปฏิบัติด้วย และให้การอุปถัมภ์ด้วยเมื่อกี้คุณแม่ได้นำพาในการถวาย ถวายภัตตาหารถวายผ้าไตร และขอท่านทั้งหลายได้รับทราบว่า ปัจจัยอีกส่วนหนึ่ง ถวายมาแล้วแต่ให้เราได้อนุโมทนาในวันนี้ด้วย ทั้งในส่วนบริขารตั้งแต่เบื้องต้นที่คุณแม่โอนปัจจัยไปหนึ่งล้านบาท เพราะว่าปีนี้อาตมาไม่ประกาศบอกบุญไม่ประกาศเรี่ยไร เพราะว่าในสังคมทุกวันนี้มีอะไรที่ต้องระวัง มีอะไรที่ต้องแบบ ป้องกันไว้ไม่อยากให้ใครมาดูถูกพระไม่อยากให้ใครมาดูถูกศาสนา อะไรที่เราสามารถป้องกันได้ ก็พยายามจะป้องกันให้มากที่สุด คุณแม่ก็ มีความเป็นห่วงแล้วก็ภาวนาไว้ว่า ถ้ามีอะไรที่แบบ พระอาจารย์ อยากได้อยากทำโน่นนี่อะไรต่างๆพระอาจารย์บอกได้เลย คุณแม่ปรนนาไว้ในเบื้องต้นแล้วก็โอนปัจจัยถวายเป็นค่าย่ามค่ากดค่าเต็นท์ค่าอะไรทุกอย่างหนึ่งล้านบาท แล้วก็มีส่วนที่เป็นค่ารถค่าเดินทาง ที่คุณแม่ได้ รวบรวม ในส่วนที่เป็นลูกศิษย์ที่ สนิทก็ดีหรือว่าที่ คุ้นเคยหรือว่าใครที่ทราบ อีกประมาณ อาตมาจำไม่แน่ใจแต่ประมาณรวมแล้วนะครับทุกอย่างโดยประมาณคิดว่าน่าจะประมาณสองล้านบาท ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณแม่ด็อกเตอร์คณะ ญาติโยมทุกท่านทุกคนอาตมาในฐานะเป็นผู้รับเป็นตัวแทน ก็ขอปฏิญาณตนและให้สัญญากับท่านทั้งหลายว่า จะพยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด ตามกำลังสติปัญญาที่ทำได้ ทั้งในการฝึกตนเองก็ดีและฝึกพระคุณเจ้าหรือว่าการให้ธรรมะ ให้คุณค่าให้สติปัญญาแก่ญาติโยม และขอพระคุณเจ้าได้ตอกย้ำในการเป็นอยู่ของพวกเรา ว่าเราก็จะตั้งใจในการฝึกฝนในการปฏิบัติในความเป็นพระ ในความเป็นนักบวช ในการเป็นผู้อาศัย ในการที่เราจะต้องสำรวมระวังในการที่เราจะต้องตั้งใจปฏิบัติและเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาที่จะเป็นผู้ที่สามารถจะตอบแทนโปรด ในส่วนที่เราจะให้ธรรมะหรือว่าเป็นกำลังใจ ให้ญาติโยมได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาตมาขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราปฏิบัติ ขอพวกเราได้ตอกย้ำความสำนึก ในคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถปลอดภัย และสามารถที่จะให้เราเป็นที่พึ่งในชีวิตในจิตใจในการเกิดมาหรือว่าในวัฏสงสารนี้ อะไรที่เราสามารถทำได้ปฏิบัติได้ต่อพระรัตนตรัยเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติจงเป็นเครื่องนำพาพวกเราทั้งหลาย ให้เป็นผู้ไม่ประมาทในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต ให้พวกเราเป็นผู้ที่สามารถทำประโยชน์หรือว่าทำให้เกิดคุณค่าในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตให้มากที่สุด และขอให้เราได้มีธรรมะที่จะนำตนไปสู่การปล่อยวางนำตนไปสู่การไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นก็คือนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ที่สุดคือพระนิพพาน และขอพวกเราได้แผ่บุญแผ่กุศลนี้ถึงผู้ที่มีหุ้นส่วนในชีวิตของพวกเราคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดทั้งญาติสนิทมิตรสหายเทวาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเราจะไม่หวงบุญเราจะไม่เราจะไม่ตนีบุญ บุญนี้ยิ่งทำ ก็ยิ่งได้ ยิ่งให้ก็ยิ่งมี ยิ่งอยู่ในความดีเราก็จะยิ่งมีความสุข ยิ่งอยู่ในธรรมเราก็จะยิ่งทำให้ตนเอง นำไปสู่ความพ้นทุกข์นำไปสู่ความเจริญในธรรม ขอทุกท่านจงได้รับรู้อนุโมทนามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ